ดูดวงชาวราศีธนู ชาวราศีธนู เจ็บแต่รวย ไม่แคร์หรอก เอาคืนสิบเท่าแน่ ปัญหาต่างๆที่โดนเข้ามารุมเร้า ชาวราศีธนูเจ็บปวดรวดร้าว เจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า แทบจะทนไม่ไหว ข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยว ข้าพเจ้าไม่ขอสนใจ ข้าพเจ้าไม่ขอแตะต้อง แตะต้องกับใครผู้ใดอีกต่อไป เพราะเอ็งทำข้าพเจ้าเจ็บปวดรวดร้าว เจ็บแสบรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว แรกแรกรื่นเริงสังสรรค์ มีความสุข พูดดีอย่างโน้น พูดดีอย่างนี้ เจรจาอย่างโน้น เจรจาอย่างนี้ เอาสารพัดดีมาโชว์ ชะตาชีวิต เกิดความเร่าร้อน เกิดความตื่นเต้น เกิดความสนุกสนาน โอ้โห ยกสารพัด ยกแม่น้ำทั้งห้า บอกว่าโชคชะตาจะหนุนนำพลิกผันเปลี่ยนแปลง วาดวิวิมาน วาดฝันวิมาน ชั้นฟ้า จะเจริญรุ่งเรือง มีเงินล้านไว้ใช้ เหลือกินเหลือใช้ จัดแจงเป็นอย่างดี ชาวราศีธนูเตรียมตัว รวยรวยรวย แต่โชคชะตาหารู้ไม่ เจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า ครับ กระแทกกระทั้น ครับ สอดเสียด พูดแทรก พูดหยาบคาย ทำให้ท่านเจ็บ ครับ แต่การเจ็บในครั้งนี้โชคชะตาจะตกตำแหน่ง โดนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนา มันใช่เรื่องหรือไม่ ท่านควรที่จะต้องปรับปรุง อย่าไปสนใจ โยนสิ่งนี้ทิ้งไป ก็คือคนที่สร้างวิมานให้แก่ท่าน ก็ในเมื่อสร้างวิมานและเราก็ไปทำของเราเองแล้ว ในโชคชะตามันจะแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดสุขสันต์สมหวังดังใจหมาย แต่เขาพยายามชิงไหวชิงพริบ ในเมื่อ นะครับปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า กลั่นแกล้งในโชคชะตาทำให้ท่านเจ็บแสบถึงเวลาท่านเอาคืนสิบเท่า โชคชะตาเจอคนชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเข้ามาหลอกลวง เล่ห์กลเพทุบาย ท่านจะอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกไม่สบายใจ โชคชะตามุ่งตรงไปข้างหน้าหลบหลีกซ่อนเร้นปาดประหารศัตรูหมู่มาร ทุกสิ่งทุกอย่างจัดเต็มทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ชะตาชีวิตตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับโชคชะตาอัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ท่านจะรู้สึกเบื่อหน่าย เบื่อกับทุกสิ่งทุกอย่างข้าพเจ้าไม่อยากจะปะทะไม่อยากสู้แล้ว อย่ามาทำงานธุรกิจการงาน หรือโยกย้ายถิ่นฐานหรือดวงชะตาของข้าพเจ้ากำลังจะแปรเปลี่ยนแปรผันไป จะเกิดความสุขความเจริญรุ่งเรือง จะพลิกผันเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ด้วยดี เงินทองจะไหลมาเทมาประสมเร็จ เทวดาอำนวยชัยให้แก่ท่าน ท่านจะได้รับข่าวสารที่ดีมีดดาบล้อมรอบ เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานอดทนอดกลั้นมามาก ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา เทพเทวดาฟ้าดินหนุนนำโชคชะตา ท่านจะได้ค้นพบได้พบเจอกับใครบางคนเข้ามาสนับสนุนและยินดีปรีดา จะรื่นเริงสุขสันต์หรรษา จิตใจของท่านจะรู้สึกอ่อนโยนเป็นอย่างมากในช่วงชะตา ครับ แต่ว่าจงจำเอาไว้ เจ็บมามากแล้ว นะครับให้ท่านรวยทันที และไม่ต้องแคร์ ไม่ต้องแคร์กับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า เริ่มต้นประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ พลิกแพลงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีเงินทองไหลมาเทมาประสบเร็จ เทพเทวดาฟ้าดินเทวดานำโชค นับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำโชคชะตา แปรเปลี่ยนผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด จะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่น โชคชะตาเป็นไปได้ด้วยดีเงินทองไหลมาเทมาประสมเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมาย สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านท่านจะได้มองเห็นอนาคตอันการใกล้ ได้พบเจอพูดคุยกับใครบางคนแต่ยังมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมไม่เปิดใจ โชคชะตาอาจจะนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายปัญหาต่างๆท่านต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเองไม่มีใครช่วยท่านได้ ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ความรักเข้ามาสนับสนุนค้ำชูทางด้านเรื่องธุรกิจการงานการเงิน โชคชะตาของท่านจะรวยขึ้นมาทันทีทันใดและไม่แคร์สิ่งใด มุ่งตรงไปข้างหน้าจัดแจงตามแบบแผนประเพณี ปัญหาต่างๆเกิดความตึงเครียดแก้ไขปรับปรุงถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชค ผู้คนเยอะแยะมากมายปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมุ่งตรงไปข้างหน้า หลบหลีกซ่อนเร้นเจ็บปวดภายในใจต้องอดทน นะครับไม่มีสิทธิ์เลือกทำอะไรไม่ได้ ปัญหาทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงิน โอกาสทองโอกาสโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาในโชคชะตา จะมีข่าวดีแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนา จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับฟ้าผ่าตรงกลางใจ อดทนอดกลั้น ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าหลบหลีกซ่อนเร้น โชคชะตาเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาจริงเอาจัง มีดปักเต็มหลัง อดทนอดกลั้นมามาก นะครับ ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นทำให้ท่านรู้สึกต้องแบกภาระไว้หนักหนักหน่วง รายได้สูงจริงแต่มีภาระไว้ให้ต้องแบก ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านและโชคชะตาในกลางปีจะสุขสมสมหวังตั้งใจหมาย จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทุ่งข้าวเหลืองอร่ามมีกินมีใช้นะครับไม่ยากจนไม่ลำบากอีกต่อไป ใครบางคนจะบอกข่าวดีนำพาซึ่งโชคลาภ เงินทองบารมีวาสนาจัดเต็มถือดาบสองไขว้ เกิดความจิตใจที่อ่อนโยน ครับไม่พร้อมที่จะปะทะกับใครบางคนแต่ก็ไม่มีสิทธิ์เลือก ต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเลือกฝั่งให้ถูกฝั่ง ครับถ้าเลือกผิดชะตาชีวิต นะครับจะไม่อยู่ตำแหน่งที่ดีแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นคิดไต่ตองพินิจให้ดีเลือกฝั่งดีๆนะครับเงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ ใครบางคนจะได้ส่องแสงสว่างอำนาจบารมีวาสนา เข้ามาสู่ตัวท่านขึ้นมาทันทีทันใดโชคลาภเงินทองครั้งยิ่งใหญ่ ขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วขอให้ท่านแช่มชื่นครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks สนับสนุนทางช่อง ครับให้ทิปทางช่องสนับสนุนทางช่องได้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับ นะครับผมครับสนับสนุนทางช่องทางช่องจะได้มีนะครับคลิปใหม่ๆให้ท่านเรื่อยๆนะครับ ครับเป็นปัจจัยที่สำคัญมากเลยนะครับในการสนับสนุนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ